วันนี้จะพาไปพบกับนิทานแสนสนุกกับเหล่าสัตว์สุดน่ารัก บ้านใหม่ของครอบครัวกระต่าย วันนี้จะมีครอบครัวใหม่ย้ายเข้ามา ไหนมาดูกันดีกว่าว่า บ้านกระต่ายแห่งนี้จะมีเรื่องสนุกๆอะไรรออยู่บ้างนะ มาราธอนสัตว์ 109 ตัว การวิ่งมาราธอนของเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ ทั้ง 109 ตัวเริ่มขึ้นแล้ว สัตว์ตัวไหนจะเข้าเส้นชัยเป็นตัวแรกกันนะทุกคน เรือสำราญเพนกวิน ครอบครัวเพนกวินน้อย จะออกเดินทางไปเที่ยวครั้งแรก จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ยอดนักสืบเชอร์ล็อกโฮม เพชรในร้านคุณยีราฟหายไป ยอดนักสืบวูดจึงได้ช่วยไขคดีให้คุณยีราฟ พบกับนิทานแสนสนุกกับเหล่าสัตว์สุดน่ารัก วางจำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำใกล้บ้านคุณ